สิบนิ้วลูกนี้
กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง แล้วในโอกาสที่พระท่านครบ แปดสิบแปด ปีนะ ผมก็มีความตั้งใจคืออยากจะทำงาน แต่สิ่งที่เห็นว่างานที่มีคุณค่าสูงสุดนั่นคือ การศึกษารู้ของของพระพุทธเจ้าเป็นความรู้ที่สูงสุด ผมก็คิดว่าโอ้น่าพวกเราก็น่าจะเอาสิ่งได้เข้าใจที่ได้รักษาจากพ่อนะแล้วก็จากพระไตรปิฎกแล้วจากหลักวิทยาศาสตร์ต่างๆนั้นนะ เอามาให้เพื่อนฝูงได้เข้าใจด้วยครับก็กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
จะขอแทนคุณ